คนอีสานทำลาบเหนือครับผม อันนี้อันนี้เรา เราพริกลาบนะครับ ปรุงกับ ตัว เครื่องลาบใส่แล้วนะครับพวกผักชีพวกเกี๊ยวพวกอะไรพวกนี้นะครับ น้ำปลาเกลืออะไรพวกนี้ผงชูรส นะครับใส่รวมกันแบบนี้แล้วนะครับทีนี้เราก็จะเอาเนื้อเข้ามา คนใส่นะครับ นี่นะครับ ลาบเหนือมันต้องบี้นะครับ ต้องบี้ให้เข้าเครื่อง นะครับต้องบี้ไปเรื่อยๆนะครับ ต้องทำให้แหลกนะครับแต่ว่าผมทำได้แหลกครับ นะครับการทำลาบเหนือมันต้องทำให้เหนียว นี่ครับ เดี๋ยวรอชมตอนจบแล้วกันครับ ใส่ขมลงไปนิดหนึ่งครับ ขมเยอะอยู่ไม่ใช่นิดหนึ่ง อันนี้เอามาคั่วด้วยครับทุกคน นะครับเผื่อมีคนไม่อยากกินดิบ นี่นะครับ อันนี้ อันนี้สูตรมั่วนะครับ อันนี้สูตรมั่วของผมเองนี่แหละ จังไดบ่คือ ต้นฉบับก็อย่าว่ากันเด้อคน พอดีทางนี้เป็นคนอีสานนะครับบ่เคยเฮ็ด ก็เลยเฮ็ดสูตรมั่ว นี่ครับ แซ่บๆพี่น้อง เอ้ย นี่แซ่บๆเลยพี่น้อง นี่ครับ หัวสุกๆพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ยคนแห้งกับบ่ได้ นี่ครับ ครับขัวแห้งแซ่บๆครับ แล้วขอให้เดี๋ยวน้ำน้ำบกกัน นี่นะครับ เห็นแล้วพี่น้องตาแซ่บวะ ก็จะขวดสุกแล้ว นี่ครับ กระทะมันบ่ดี นะครับมันผสมดุลกับเตา นี่ครับ ขัวนะครับ มีน้ำจังหน่อยว่าเป็นหยังพี่น้อง จัดไป แต่แค่ผมบ่หยอดน้ำจ้ะ นี่ครับสำหรับคน มากิน โอ้แซ่บครับพี่น้อง นัวโอ้รอบนี้ผมเฮ็ดแซ่บว่ะ นี่ครับ เป็นอย่างงามบ่ครับผมนี่พี่น้อง ข้าวจะเทเรานะครับ
เด้อ
อืมเอาเลยเทเลยคุณแม่ นี่ครับลาบขัวแซ่บๆเป็นไงครับหอมๆนะครับ
หอมอยู่ดอก
อะไรห่วยๆลองเราใส่พริกลาบเนาะ
อืม ละเอียดดีอยู่
ที่แม่เอาอันเอาอันผักกันหอมหย่อนมาห้อยใส่หนาวเนี่ยนะ ละเอียดจนเราค่อยซับจนอันนั้นนะ
ได้ล่ะ
พุ่นพุ่นหอมเอาหอมหย่อนไว้ก่อนนะ
อยู่เขียง
เออเอามาห้อยลาดหัวมันอย่าเอามาเต็มเอามาหน่อยๆเพราะเพราะต้องเอามาหลายขนาด
อืมบ่เบิด
นี่ครับนี่ เฮ้ยน่ะโอ้ยอีแม่แล้วก็จะห้อยบ่มีความศิลป์นี่ว่ะ
อืมนะ นี่ ได้หรอก
ผู้เฒ่าเนาะ โอ้ยตามความมักเจ้าของเอ้า
อืม
ครับ ตักมาใส่เลยคุณแม่ นี่ต่อไปลาบดิบพี่น้องนี่ นี่ เฮ็ดบ่เหนียวคือเจ้าถิ่นปานใดดอก อืม คันไปเหนืออีหลีเขาต้องเฮ็ดเหนียวกว่านี้ นี่ครับได้สุดๆส่ำนี้ล่ะ ผมอะ นี่ครับเป็นจั่งใดครับ ฝีมือลาบเหนือผม เป็นใดพอแต่พอเป็นตาได้เมียนำเขาเป็นใด <laughs> เว้าเล่นซื่อดอก เอาตักมาอีกแม่
เว้าเล่นล่ะ ได้อยู่คันมี
อย่าไปหาวาง
เห็นบ่
เอาใส่หมดเลย นี่ครับโอ้
สวยแล้วหลายแล้ว
ครับผมกับฝีมือกันเนี่ยเนาะ นี่ครับพี่น้องโอ้ แมวแนวมาโรยน้ำนะ
โอ้ยนี่ก็โรยดีแล้ว
เอามาใส่หมดรถ แล้วมันหลายดีว่ะ
หลายกินหมดบ่นี่
หมดข่อยเต้าผู้เดียวก็เกือบแผงหมด
โอ้ หลาย
นี่ครับ กินหลายคนเลยพี่น้องกินสี่ห้าคนพุ่น จ้องไปหาไอ้กุ้งบ่วะ
ลงไปตากของเนี่ยมันมักอยู่ดิ มื้อหนึ่งให้เมียไปซื้อมาให้กินอยู่
เออแบ่งออกกันแล้ว
อืมแบ่งให้ตาเขา ใส่อั่น นั่นไว้ มันบ่ต้องเอา
ตักอาจบ่งามแหน่เด้อพี่น้องตักชาวบ้านกินน่ะเฮ็ดเฮ็ดให้ของกินเอง นี่ซ้ำเนี่ยครับโอ้งาม
งามงาม
นี่ครับ โรยโรยโรยไปเลยพูนๆน่ะ นี่ นี่ครับพี่น้องแล้วแล้วครับ